ข้าวสารไม่สบายค่ะ พี่ๆเขารู้หมดเลย ว่าน้องไม่สบาย ข้าวเหนียวเขาก็ดูแลน้องมาเลียให้ ข้าวสารไม่สบายครับ เดี๋ยวก็หายแล้วลูก พี่ข้าวเหนียวเลียใหญ่ หมอของข้าวสารหมอเจาะเลือดไปตรวจก่อนค่ะ ว่าเป็นอะไร ตัวร้อน แล้วก็อ้วกตลอดเลย เลยพาไปโรงพยาบาลนะ หมอก็เลยเจาะเลือดดูค่ะ พรุ่งนี้รู้ผล พี่ชายที่แสนดี เดี๋ยวทำสะอาดตาด้วย ข้าวสารครับ ข้าวสารไม่สบาย หายไวๆนะลูก